นี่ หัวใหญ่เนาะ ปลูกธรรมชาติเลย บ่ได้ใส่หยังบ่ได้แช่น้ำหยอกน้ำยาหยังนะ นี่ นี่เบิ่งหัว คือเขาเจ้าพังเอา เสียบตรงเลยเนาะ แล้วก็แล้วเนาะทาง ไปดีทุกท่าน นี่ มื้อนี้มาพอดีมาแต่เวียกเนาะแล้วก็ ผ่านอันเส้นทางแล้วเห็นเขาเจ้ากลมันเนาะ นี่มันคนตางอนหมดสวนเจ้ากลเนาะ ทางเมืองนองบ้านละไก่ ทางสะหวันนะเขต เจ้าปลูกนี่เบิ่ง สิพาไปเบิ่งก่อนนะ เขาเจ้าปลูกมันเขาซักแบบคือเขาซักให้นี่แหละ อันนี้มันปลูกปลูกธรรมชาติล้วนๆเลยเนาะ บ่ได้ใส่หยังเลยเขาปลูกเดือนเดือนพฤ พฤษภาเนาะเดือนห้าเขาจะปลูก เนาะแล้วมากลเดือน เดือนสองนี่เนาะ ก็มัน หกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสิบสิบเอ็ดสิบสอง สอง นี่มันประมาณแปดแปดเดือนนั่นแหละเนาะ นี่เห็นบ่เขาปลูกนี่ แต่ว่าห้างเขาจะปลูกเป็นเม็ด หรือว่าแปดสิบเซนเนาะเป็นเม็ด แต่เขาจะพังเอาเนาะ จะเบิ่งดินแตก เนาะ ขวัดให้เบิ่งเลยนี่ ปลูกธรรมชาติเด้อนี่เด้อบ่ได้แช่น้ำหยอกน้ำยาบ่ได้ ใส่ปุ๋ยใส่หยังเนาะ มันไห้เนาะ อืม นี่เบิ่งนี่ พี่ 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 เนาะ พี่เนาะ พัน ระยอง เจ็ดสองเนาะ คนก็เอิ้นคนตางอน นี่เบิ่ง แม่นหมดเลยนี่ นี่ นี่ นะอ๋อตัวพี่ นี่ นี่ละแต่ว่า เขาเจ้าตัดท่อนพันธุ์นี่ ประมาณสามสิบพุ่นแหละเนาะหรือชาวปลาย สหกสเจ็ดพี่เนาะท่อนพันธุ์ยาวได้เนาะ เขาเจ้าปลูกเดือนเดือนห้าตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งนี่ นี่ ปลูกแบบ เขาเอาเสียม ซับซื่อๆเนาะเอาเสียงซับแล้วเอาเอาท่อนพันธุ์เอาลงแบบสิ แบบซี่ได้ถามเขาเจ้าเนาะ เจ้าปลูก แล้วเขาก้นเทละน้อยเนาะก้นแล้วก็เอารถซิง เอารถซิงไปขาย เนาะ ขายเทละน้อย นี่ นี่ลำมันเนาะ ลำมันนี่ ก็งามอยู่เนาะ นี่แหละคนตางอนเนาะ นี่ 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 มีปีกมีขนเนาะนี่เนาะ ก็เอิ้นว่าคนตางอน ยองเจ็ดสองแปดหนึ่งการแดงอันเดียวกันเด้อ ยังยัง <laughs> พี่ <coughs> ปลูกธรรมชาติ หัวใหญ่หัวดกคือกันเนาะ นี่ นี่มันเจ้าของรถซิ่งเด้อ
Vào với bật kia hả?
ฮะ
Với cái nào cái với nhá lúc cha hả cái
เออ ฮะ
đẹp cái
แซ่น้ำยาเออ เฮาแซ่น้ำยา เออแห้งคัก
Ơi, cùng nó chút nào cái áo đâm da ơi.
นี่ นี่ มันต้นบ่ได้ใส่หยัง ใช่เบิ่งนี่ พี่ เนาะใส่รถสิ่งมันสามารถสี่สิบเป่าพุ่นถือเทื่อหนึ่ง สองต้นพุ่นเนาะ สิ่งมีโลเด้อ จะเบิ่งลำมันมันเออ มันต้นนี่ใหญ่เนาะ นี่ พี่ ปลูกธรรมชาติเด้อพี่น้องเอ้ยธรรมชาติล้วนๆเลยนี่บ่ได้ใส่หยัง บ่ได้แช่น้ำยอกน้ำยาแม่นบ่
แมน
ปลูกธรรมชาติเด้อนี่เออ
ธรรมชาติสดๆเลย
สดๆเลยนี่นี่ นี่เห็นบ่ นี่
เฮ็ดจะอันเฮิมอันกะยะตุกชอบอเดนอตุลบุล กู
นี่
ลุกกุล
มันห้ากับแปดเดือนเลยเนี่ย ໂອ້
เฮ้ยจะจะพวกนอ
ອືມ
ตัวยาก็เอเกยยั่วบืดเตย เฮ้ยโอ้โห
ເຮ
ก็ไปเนี่ยน้ำยากันจะจะ ไทย
ຫົວດົກຫົວໃຫຍ່ ອໍ ພັນດຽວຄົນຕາງອນ ເບິ່ງເຂົາເຈົ້າໃສ່ລົດຊິງເນາະ
ตอนตรงรถจ่ายฮะ
ມັນແກ່ເທື່ອໜຶ່ງປະມານສອງໂຕນພຸ້ນແຫຼະເນາະ ທາງຍາກໄດ້ສອງໂຕນ ລົດຊິງລົດໄທນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່ານີ້
จากของไทยเลย
ຂອງໄທເນາະ ຍັງບໍ່ແມ່ນ อาร์ ที เด้นี่
เซ็ตที่
เซต ที หนึ่งร้อยสี่สิบ plus ตัวนี้ ราซิ่งรถซิ่งนี่เนาะรถนี่รถซิ่งสีเกียร์สินค้าคุณภาพจากโรงงานในประเทศไทยนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านเนาะ เพื่อแก่โดยเฉพาะตัวนี้เบิ้งมันนี่มันเจ้าของเพิ่นเนาะเพิ่นบริการเต็มที่เนาะฮอดสวนเลยบ่ไล่ได้อันนี้ไล่เป็นกิโลบ่เจ้าแก่ให้เขาหรือไล่เป็นเที่ยว
มาช่วยจะเหมาะเนาะ
เออช่วยเนาะ
เออคันเขาเอิ้นก็ไล่เป็นโลเลยไล่เป็นไล่เป็นต้น
ไล่ โตนบ่โตนเท่าใด
อีกตามคันว่าไก่ของเธอก็ต้นช่องแสนก็มี
อืมอิงตามระยะเนาะระยะทาง
คันว่ามอมอ เออ
อันนี้เพิ่นมาซอยอันน้องลาวซอยพี่น้องแต่ว่าก็แก่สินค้าอื่นก็แก่ได้เนาะอิงตามระยะทางเพิ่นว่าโตนละโตนละสองแสนเนาะสามกิโลละสองร้อยแหละ
คันทางเพียงมาหกสิบซอบแต่ใด
หกสิบสอบ
เออ
โอ้หกสิบสอบนี่ระดับสามต้นพุ่น
หอดสามต้นแล้วคัน
เออสี่สิบสอบหกสิบสอบสามต้นสามต้นกับกิโล
ชิง คาดว่าทางนี่โอ้ยยังได้แก่สี่สิบปลายชอบ
<laughs> เก่งเนาะยอมรับบ่มันแห้งอีหลีรถนี่ยอมรับเลย
ขึ้นคอยบ่ตกได้เสียง
เออ
แล้วเบิ่งคอยคอยเติบได้
เพิ่นว่าหากันซื้อมาใหม่ๆเนาะแล้วก็มาแก่มันช่วยพี่น้องก่อนแล้วก็ออกจากร้านแล้วก็เปิดสดเปิดอันนั้นเลยเปิดสิ่งใหม่เลยสดๆร้อนๆเลยเฮ้ยจากชอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกว่ะ
สิบสองสิบปลายเลยไปได้ทางไหนเจาะไว้เจาะไว้ง่ายกว่าเลยเต็ม
ยอมรับเนาะถือว่า แก่ได้เนาะแฮงรถอันนี้
เอ้ย เอาเนี่ยคลิปอันแรกกลอนแห่นะใครอิน กูกูโชว์ปกนี่
อืม <laughs>
เอ๊ะ
ไรอัน
เพิ่นเอา อันบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นแต่ผู้ใดสนใจก็สามารถอันเพิ่นแก้ให้เนาะ
อันว่ากัน
บริการให้
ใจใจ
อ่า
ดีใจ
รถสิ่ง คือส่วนนี่เขาเจ้าทางเนาะทางแล้วเขาเจ้าจูด
ขาดล้วน
มันให้เนาะ เขาจะจูดจูดแล้วฮอดฝนตกเนาะเดือนสี่เดือนห้าแล้วเขาเจ้า ปลูก ปลูกเลย เนาะเขาเจ้าพัง
เรียน
ปลูกนี่คือเฮาปลูกข้าวเนาะมีแต่พังเสียบพังพังเสียบ
แม่น เออเออเออ
เออ กี้เอ้ยเออ
บ่ได้ขุดบ่ได้ยัง
นี่แบบนั้น
ฟังเสียบเลย
ก็ยังได้ส่ำนี้เนาะ
เราสวน เออ
อ๋อก็ถือว่าโอเคแล้ว
ห่วยกะ
โอ้ยเสียหายผู้
เหมาะสมเติบไหม
<laughs> เบิ่งหัวมัน
นี่เลยได้เอาแชร์เป็นคนนครปักเท
พี่
เต็มมูลรถเตะ
โอ้ มันแปดเดือนเด้อ มันให้มันให้มันไรมันสับปะหลัง
โอ้
ทางยาก ทางนี่ ถือว่ายากสมควรเนาะ มันแก่ได้ระดับสองโตน ส่วนหนึ่งนี่สามสามสิบบุรุษเลยส่วน นะเพราะว่าเพิ่นปลูกแบบนี้ก็ถือว่าได้สมควรเนาะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่น้ำยาบ่ได้ใส่หยังเลยนะปลูกแบบธรรมชาติอันนี้แหละธรรมชาติ มันธรรมชาติ
นายไทยลงคลิปนายยะเตะก็
<laughs>
เดือดร้อน
นี่
นนนน
เบิ่งนี่
เรียบแน่ใคร
เฮ้ยมันต้นอ๋อ้
กี่เวียดแม่เอ ยพี่มา
ตัก
จิตนาปัตตินา
เย็ดอุ้ย
ไอ้เลยก็ไปรับที่ยับ บอกอะไรเด็กเลย
สี่สิบสอบ ทางยากสี่สิบสอบทางง่ายหกสิบ
ฮะ
ทางง่ายหกสิบนะ
ป้า ที่โทร เกีย ป้าโทร
เบิ่ง แม่นหมดเลยนะ
เอาอันดิ
สอบทรายพี่ แม่นหมดเลยนี่ นี่
เอ๊ะด้วยพญาติละ ไอ้ผู้มัน
มันไรนะ โอ้หัวใหญ่เลย เบิ่งทางผู้ ทางลงคอยลงตามพลานหิน ลงคอยตามพลานหินแล้วก็ขึ้นไปพูนพูนทางโน้นพูนเนาะ โอ้ โรงงานมันก็อยู่บ้านนี่แหละโรงงานอยู่พุ่นเขาหาเปิดใหม่ มันเป็นลานมันเนาะครับซื้อมันบ่เป็นโรงงาน ลานรับซื้อมันต้นเนาะ